ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึงการดำรงชีวิตในวัยเกษียณ โดยในทั้งเดือนเขาพูดเรื่องนี้ มีอาชีพที่สองสำรองชีวิต ผิดต้องรู้จักขอโทษและให้อภัย ได้รับอะไรอะไรต้องแสดงความดีใจให้พรไม่ทำตนเป็นคนเจ้าแง่สายงอน ก่อนนอนและตื่นนอนสวดมนต์ไหว้พระบำเพ็ญสมถะวิปัสสนากรรมฐานอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานเตรียมร่างกายให้สงบสุข แปดข้อ ถ้าแปดข้อยังจำไม่ได้นะอาตมาก็ไม่รู้จะช่วยอะไรพระคุณเจ้าก็เหมือนกันกรุณาเอาแปดข้อเนี่ยไปอธิบายในลีลาของพระคุณเจ้า กับผู้สูงอายุในวันสงกรานต์ หรือเทศให้โยมฟังหรือบรรยายชีพราหมณ์อะไรต่ออะไรหรือยาโบสถก็แล้วแต่ ที่สุดท้ายบอกว่าเต็มร่างกายสงบสุขนั้นได้พูดไปสองเรื่อง เรื่องที่สามก็คือว่าเรื่องนับบุญ ปุญญานิปกตานิเมในบทกรวดน้ำบอกว่าบุญที่ข้าพเจ้าทำแล้วจงปรากฏ บุญที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วจงปรากฏวันวันหนึ่งท่านนับบุญไหม พุทธเจ้าพระองค์ตรัสว่า ปุญญัญเจปุริโสกยิรากยิราเถนังปุณปนัง ตามหิฉันทางกยิราทะสุโขปุญญสะเจโย เมื่อเกิดมาเป็นคนคำว่าบุรุษเนี่ยแปลว่าเป็นคน แมนผู้ชายถ้าแมนคายแปลว่าคนท่าน เมื่อเกิดมาเป็นคนแล้วควรทำบุญ ถ้ารู้จักบุญใช่ไหม ควรทำบุญนั้นบ่อยๆในสิบประการ ควรทำความพอใจชื่นใจในบุญนั้นในบุญที่ทำแล้วนั้นเพราะการสั่งสมบุญนำสุขมาให้หนึ่ง เมื่อเวลามีข่าวการบุญ พอนึกอืม เราจะได้บุญ ทำใจล่วงหน้าเอาว่าจะไปทำที่นั่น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  แล้วมันมีเวลาเตรียมตัว สองบุญเฉพาะหน้าโอ้โหมันมาฉับพลันเลยแล้วเรามีพอดีเลยท่าน และขณะที่ทำบุญนั้นคนมีใจยินดี จะไปหน้านิ่วคิ้วขมวดบางทีนะฮะ ไอ้ไอ้ใจนะมันดีใจแล้วแต่เกิดไปเจออีนางนั่นนะมันมีบทบาทใหญ่กว่าในงานบุญเนี่ย ตาเล็กตาน้อยกันอย่าไปทำนะท่านนะ แล้วไปทำไม ไปเกิดอารมณ์เสียมันไม่ใช่งานแต่งเมื่อไหร่ล่ะ ที่จะมีอีนางนั่นอีนางนั่นไอ้หมอนั่น เอาบุญเฉพาะของเราเราอุตส่าห์มาแล้วแต่งเนื้อแต่งตัวมาแล้วมีข้าวมีของมาแล้วนะ นี่เขาเรียกมุญจนเจตนาอปราปรเจตนาเมื่อทำบุญแล้วให้รู้สึกเรื่องบุญนั้น ให้เอาบุญนั้นๆนะที่พิเศษพิเศษพิเศษมาคิดทำที่ไหนทำกับใครทำงานอะไร กิจกรรมเป็นอย่างไรไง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 คิดในเรื่องบุญ ถึงได้บอกท่านผู้ชมว่า ก่อนหลับให้นับบุญ พอลืมตาตื่น ชื่นใจว่าเรายังมีบุญ วันทั้งวันเพียรมันทำบุญ และเมื่อชีพเราดับเราจะได้รับผลบุญ สุขติงคโต ท่านจะไปสู่สุคติพระจะมาหาเทวดาจะมารับนี่คือวิธีการปฏิบัติที่อาตมาขอฝากท่านผู้ชมเอาไว้